กลับไปขนาดก็หาไม่ได้ไป งานเด็กก็ได้เด็กไปโอเค เนี่ยจะไปแก่แล้วเราไป จะไปไปพื้นกันนะดูไปเลยล่ะจุนะ นั่นกันแล้วบอก
ถึงที่บ้านนะมีเราคนเดียวนี่ที่รับอยู่ที่ไปอยู่ ถ้าไปไหนไม่ได้เลย
นี่ เหมือนบ้านเราอะนะ
คนเดียวเลยรับอยู่คนเดียว
ครอบครัวเราอะ ครอบครัวจุกกี่คนพี่น้องอะ
สิบหกคนลูก
สิบหกคน บ้านเราอันสิบสองคน สิบสองคนนี้มันเลือกแปดแต่นะ
สิบหกตายไปสามแล้วเหลือสิบสามคน
งานเราอันถ้าว่าในบ้านเนี่ยอะไรแบบมันก็ยังไปกันมั่ง
อ้าวกินถึงเหรอนี่
หนังนวลเอาเลยเอาจกจก
นั่งนี่
อ่ะ พอได้ครับ ถึงอยู่ครับ
เออ อะไรละเอา
เนี่ย
เฮ้ยผักเลี้ยงผัก
ซึ่งก็ว่าไปหาตามใน
อืม
ในเมื่อนานช่องงานจบไปนี่นะ
อ่ะครับวางนั่นเลยครับ ถึงอยู่ครับ
ถ้าพอนอกเขตและบ้านเราไม่มีใครไปแล้ว
โทษนะครับ
เรารับหน้าเหมือนลูกตุกว่า
ครับผมวางก่อน
ไปแล้วหาเราไปถึงนคร ไปกับพี่จัดนี่แหละ
เรารับหน้าพอได้เพราะว่าเราเออก็คิดไปเยอะ
เขาเมารถเขาบอกคนเราจะไม่ไปเพื่อ
เราคิด
ก็บอกก็เกิดมาชาติเราไม่ตายฟรีแล้วได้ไปไหว้พระธาตุแล้วไง
ว่า ไอ้ก้อน
ไปกับพี่จัดนี่แหละ
เราไม่ต้องแรงเรื่องก้อนเพราะบ้านเรานะ ซึ่งตัวเองไม่ใช่บ้านเองแต่ไปเอาไปกับเพื่อน
ไป ไปแมงสาม
ซึ่งเราวันเราไปบ่อยเพราะว่าเราบ้านเราอยู่นั่น
ไปสามวันสามคืนเผาเสร็จกลับคิดดู
เราวันคือเราไปบ่อย
มี มีไปแปดพันไม่พออ่ะค่ากลับยืมพี่จัดอีกพันนึงอ่ะ ไปเล่น
ไปทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเลย
อ๋อแล้วเรื่องนั้นพาไปทักเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ตามไปเก๊ไปถึงก็พุ่งเลย หมด
คนเล่นนี่ไปถึงไหนก็ต้องได้เล่นใช่ไหม
ขากลับไม่ได้ไหลเสื้อลูกเลยยืมยายจัดพันได้ทัวร์มาครึ่งทางได้ตัวเคียวมาสองโลใช่ ตัวอีส่งมา ยืมไปจัดพันไม่กล้ามา มีไปแปดพันชาติเลยเกลี้ยง ได้ทำบุญห้าร้อย
เดี๋ยวมาคิดไว้ไปเอาของเพื่อนติดเราไปให้เพื่อน
เออไปทำไปไปถึงก็ใส่สองช่วยทำบุญคนเลยได้ห้าร้อย นอกนั้นเล่นแพ้หมดเลย บอกมีไปแปดพัน
ได้ไปไหว้พระธาตุเดียวนึงอ่ะ
สรุปแล้วไปกลับเสียหมดเก้าพัน อยู่สามวันสามคืน
ระยะหลังนี้เราไม่ได้ไปไล่หานเลยนะตีก่อนนะ ตั้งแต่โควิดมานะ
เพิ่นได้ไปซื้อผ้าเหลืองอะไรหุ้มพระธาตุนะ
ว่างใจในใต้โควิดอยู่นั่นเลย
ห่มพระธาตุไปเวียนพระธาตุสามรอบ
ได้กลับไป
ถ้าไปเที่ยวใน ของโบราณนะเดินอยู่พักนะ
ไอ้ปูนประทัดเลย ข้าวเดินในปูนประทัดอ่ะ ไปไหว้ ไหว้มดตุกองค์
เพิ่นไปติดรอยตีนพระพุทธเจ้า พระธาตุไม่ตายฟรีเลยได้ไปไหว้พระธาตุนครก็ทั้งโคตรก็มีเราคนเดียวที่ได้ไปอะ
เพราะว่าเราอยู่โคนแต่ไม่มาอยู่ฝ่ายเนี่ยนี่โคนบาย อังกฤษโคนเนี่ยนะ
เออ เราคนเดียวที่ได้ไป
ก็ว่าแต่อยู่โคนบายตายแต่ไม่มาแต่ละแต่ไม่ไม่อยู่อ่ะ ทีนี้บายเขาก็บายเมื่อนาทีนี้นะ ทีไม่บายก็ไม่เสียอยู่ลำบากกันยังมันจะจะบายตัวเองเงินคนในเมืองก็เลยก็บายเราอยู่นอกเมืองเราไปแล้วแต่เราอยู่นอกหน้านู้น เราอยู่ในหน้านู้นกับหน้านู้นมีใบเพื่อ
อยู่นี่บายไม่ต้องทำหน้า
ที่โคนบายตายมาอยู่ใช่วะแต่ก็ไปในเมืองนั้นก็บายนะ
ไม่มีหน้าทำ
ซึ่งเราจะอยู่ในเมืองที่อะ
ไปกันนั้นนะ เนี่ยไปกับพี่รวยพี่น้ำเนี่ยพี่รวยไปพี่น้ำไม่ได้ไป พี่รวยก็พาเที่ยว ไปชายหาดนู่น พาไปเที่ยว บ้านเก่าของตาจวนเนี่ย ตรงนี้นาล้างนั้น
ทีแน่
นครนู่นนะ
ตรงนู้นเลยกันตะวันคนตาจวนกันอยู่
อืม
อย่าอยู่อยู่ปากนังมั้ย ตาจวนกันอยู่เนี่ย
ไปสังหัวอีกนู่น ไปออกทะเลนู่น
อืม ตาจวนกันอยู่ไปออกทะเล
ไปนอนชายหาดกันอยู่สองชั่วโมง คืนมัน กัดตังตังให้มานอนหลับนอนเล่นใช่ไหมไปเล่นไพ่ว่า ตอนกลับมามาเล่นไพ่
ไปติดจอป้านะ
มาเล่นสามใบเกเนี่ย ที่นู้นพอถ้าเขาสวดกลางวันแล้วก็ไม่สวดกลางคืนนะสวดข้างเย็นนะ
ใช่ ปกติฮะไปนี่ปลาเสร็จแล้ว
เออ
ปลามือก็แล้วก็ไม่ใจปลาไม่ใจมีรถขับรถนี่ปลาต้องเดินบ้านเรา
อืมใช่
ไม่ใจว่าเออหมดแล้ว
คนมาต้องกินไปไปมากินกินไปไปมากินอะไรมั้ง
ไม่ใจหมด ไม่ใจเราไปนิมนต์ปลาเสร็จแต่เรากลับมานี่ปลาเดินมาเองไหม
เออ
ทีทีนี้ปลามันมีเดิน
มันสวดกลางวันนู่น
ถ้าบ้านเรานะปลามาเอง
สวดกลางคืนนั่นเล่นกันทั้งคืน
นิมนต์ตั้งไว้เดี๋ยวปลามาเอง